สวัสดีแฟนเพจกบฏลูกหนังครับวันนี้ยังอยู่กับแบงค์เหมือนเช่นเคยแบงค์กบฏลูกหนังวันนี้ยังอยู่ในช่วงของคอนเทนต์สูตรบอลราคา1x2กันแต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แบงค์ด้วยนะครับคู่บอลวันนี้ที่แบงค์หยิบมาวิเคราะห์กันจะเป็นบอลโคซาฟาครับคู่ระหว่างเซเชลเจอกับโคโมโรสคู่นี้ราคาเปิดออกมาที่โคโมโรสต่ออยู่ที่1ลูกราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.25 ราคา1x2ครับถ้าเซเชลชนะจ่ายอยู่ที่ 6.52 ถ้าเสมอกันครับจ่ายอยู่ที่ 3.83 ถ้าโคโมโรสชนะจ่ายอยู่ที่ 1.43 ทีนี้เราไปดูสกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นบ้างครับของคู่นี้ซึ่งสกอร์ที่ออกมามีทั้ง 1-0 2-0 3-0 และ 2-1 ซึ่งล้วนราคาที่บอกไปนั้นเป็นราคาที่ค่อนข้างจ่ายน้อยมากๆโดยเฉพาะ 1-0 กับ 2-0 ครับที่โคโมโรสชนะนะจ่ายแค่ 4.6 กับ 4.9 ส่วนทางด้านของเซเชลครับพวกเขามีโอกาสเต็มที่เลยก็คือเสมอ 0-0 กับ 1-1 จ่ายอยู่ที่ 7.4 กับ 7.5 ทีนี้เราไปดูโปรแกรมสูตรบอลราคา1x2กันบ้างครับว่าคำนวณออกมาแล้วให้เชียร์ทีมไหนกันซึ่งโปรแกรมคำนวณออกมาเรียบร้อยครับราคา1x2ตัวโปรแกรมให้เชียร์ทางโคโมโรสครับแบบเต็มคาราเบลด้วย rate ราคาที่เปิดมา1ลูกเนี่ยโอกาสชนะอยู่ที่ประมาณ58-42 ผลลัพธ์เนี่ยอยู่ที่ประมาณถึง 16% ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับไม่น้อยเลยกับการไปดูในราคาที่ 0.75 เนี่ยเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 62 นะครับผลลัพธ์อยู่ประมาณ 23 ซึ่งเยอะเช่นกันซึ่งราคาก็เปิดมาทั้ง 1 ลูกทั้ง 0.75 ดังนั้นไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับเชียร์โคโมโรสได้เลยไหนจะราคาจ่ายนะครับเซเชลเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าจ่ายน้ำแดงทั้ง 2 ราคาส่วนทางด้านของโคโมโรสก็จ่ายน้อยสุดๆครับจ่ายราคาดำที่ 0.7 อ่ะจ่ายแค่ 0.59 ซึ่งน้อยมากๆด้วยองค์ประกอบทั้งหมดที่กล่าวมาครับการันตีได้เลยให้เชียร์โคโมโรสรับทรัพย์แน่นอนและเดี๋ยวเรามารอผลการแข่งขันกันครับว่าคู่นี้จะเป็นไปตามที่เราวิเคราะห์กันไหมจบกันไปเรียบร้อยนะครับกับบอลโคซาฟาครับต้องบอกว่าเป็นไปตามที่เราวิเคราะห์กันและเป็นไปตามของสูตรบอลราคา1x2สำหรับคู่ระหว่างเซเชลเจอกับโคโมโรสหลังจากที่โคโมโรสครับถล่มเซเชลแบบยับเลยครับ3-0ก็เป็นไปตามที่สูตรคำนวณบอกไว้ชัดเจนครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ฟังอยู่แล้วอยากได้สูตรบอลราคา1x2แบบเข้าดีๆแบบนี้นะครับหรืออยากจะเข้ากลุ่มฟุตบอล VIP ที่ดีที่สุดในไทยตอนนี้นะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยที่ @bank1686 หรือจะคลิกลิงก์ด้านล่างที่แบงค์ปักหมุดไว้ให้ก็ได้สำหรับวันนี้แบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับดูฟุตบอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ